ทดสอบประตูมอเตอร์รีโมทตัว BFT ARES ห้าพัน กิโลกรัมครับผม ประตู เจ็ด เมตรครับ BFT ประตูมอเตอร์เป็นประตูที่การทำงานดังน้อยที่สุดนะครับ ก็คือเงียบนะครับ โอเค ปิดครับ พี่ลองทดสอบดูเดินผ่านดูก็ได้เซ็นเซอร์ดูก็ได้ครับ มันจะหยุดและถอยกลับครับ หยุดเห็นไหมครับ และถอยกลับอัตโนมัติ ผมกดให้มันหยุด อ่ะ เดินหน้าต่อครับ เห็นไหมครับ มีสโลว์ท้ายนะครับ ไม่ให้มันกระแทก โอเค